เราจะมีเกมเล็กๆนะครับผมมาให้วิทยาศาสตร์ระดับมัธยมต้น เอานมข้นหวานให้ใคร
ให้ตัวเอง
ให้ตัวเอง โอ้ย
เฮ้ยอันนี้ต้องใส่หมดนะ
เหรอ
ใส่หมด มันดูออกมันดูออกแนวไปทางเยอะ
มันดูออกแนวอันนี้แล้ว
สวัสดีนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับดอกฟ้ากับช่างเบิ้มนี่ครับผมวันนี้เรามีริงเกิลมาด้วยริงเกิลแนะนำตัวนิดนึงครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อดาวค่ะ
อ่า
ลิงเกอร์ของโททอลค่ะ
ริงเกิลดาวของเรานั่นเองนะครับผมจะบอกว่าดอกฟ้ากับช่างเบิ้มของเรา
ค่ะ
เราจะมาเลี้ยงเครื่องดื่มอร่อยอร่อยกันนั่นเองนะครับผมนี่ซึ่ง
เย้ เป็นอะไร
อร่อยหรือเปล่า
<laughs> ซึ่งที่อยู่ต่อหน้าของเรานะครับผมก็จะเป็นเครื่องปั่นพกพาใช่ไหมครับผมของดีคากีร่าเราจะมีเกมเล็กๆนะครับผมมาให้เล่นกันนั่นเองนะครับผมกติกาในการเล่นก็คือเราจะถามคำถามเป็นลักษณะคำถามสี่คำตอบนะครับผมมีกขอคงอให้เลือก
อ๋อ
ตอบนะครับผมอ่าซึ่งวิธีการตอบก็คือให้เป่ายิงฉุบกันว่าใครได้ตอบก่อนแล้วก็จะสลับกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ผู้ที่ชนะในข้อนั้นซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นข้อสุดท้ายยังตอบผิดเนี่ยอีกฝ่ายก็จะได้ไปนึกออกไหมตอบหนึ่ง สอง สาม สี่เนาะนะครับผมแล้วก็คนที่ตอบถูกจะได้เลือกวัตถุดิบนั่นเองที่เราจะได้ดื่มไปในครั้งนี้นะครับผม
อ๋อเลือกเลือกใส่ของตัวเอง
ใช่เลือกใส่ของตัวเอง
ไม่ได้ไม่ได้เลือกใส่ให้คนอื่น
ก็มีค่าเท่ากันฮะจะเลือกใส่อีกครั้งอีกคนก็ได้เพราะว่าเพราะว่ามีสองอย่างในแต่ละหัวข้อ
อ๋อก็ถาม
ครับ
ถ้าเลือกหนึ่งอันวัตถุดิบที่สองก็ต้องลงแก้วคุณละฮะ
อ๋อ
อ่า โอเคนะโอเคนะ
อ่า เรียกแกล้งแกล้งฝ่ายตรงข้ามก็ได้
อ่า ได้ครับผมมีค่าเท่ากันอ่ะ โจทย์ข้อที่หนึ่งริงเกิลผมขอวัตถุดิบก่อนเลยครับมามาหยิบมามาหยิบมา
เป็นอะไรเอ่ย
มา ก่อนแล้วกันเนาะ
สองอย่างแรกนะครับผมดีต่อสุขภาพทั้งคู่เนาะอันนึงคือแอปเปิลอีกอันนึงคือสาลี่ใช่ไหม
สาลี่นึกว่ามัน
สาลี่
สาลี่นะครับผมมันแก้วปะโทริงเกิลผม
แก้ว
<laughs> อ่ะคำถามข้อแรกเลยถามว่าประเทศไหนบนโลกใบนี้นะครับผมที่มีประชากรมากที่สุดในโลก
อินเดีย
ยัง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 
เฮ้ย ผิดแล้ว
ยังยังใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกโจทย์ก่อนข้อที่หนึ่งนะครับผมประเทศญี่ปุ่นสองคือสหรัฐอเมริกาสามคือจีนและสี่คืออินเดียเป่ายิงฉุบครับใครได้เลือกตอบก่อน
คุณยังไม่คุณไม่รอ
เป่ายิงฉุบ โอ้โหใจเย็นฮะเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป idol fight กันอย่าเพิ่งมาชกกันตอนนี้
โกรธอะไรกันหรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวเราอะแรงเราเยอะอะเบาๆก็ได้
อ่ะมา หนึ่งสองเป่ายิงชุบอ่ะโอเคตอบครับ
โอ้โห
อ่ะอินเดีย
อินเดีย
แย่งพี่เขาเลย
ผิดครับ
อ้าว
ตอนนี้เหลือญี่ปุ่นอเมริกาจีน
จีน จีน
จีนถูกต้องครับผมนี่ประเทศอ่ะเลือกอะไรดีครับผม
เย้ ผมขอเลือกแอปเปิลให้
เห็นไหมมันง่ายไง
อ่าเอาแอปเปิลให้เอาใส่แก้วเลยเอาใส่แก้วเลย
เออแอปเปิลให้เอาสาลี่
ของพี่เป็นนี่
สาลี่มันมีน้ำตาลเยอะ
โอเค
ตีกันแล้ว
อ่ะ
<laughs> มาทางนี้กัน
อ่ะลิงเกอร์ครับผมขอโจทย์ของข้อที่สองเลยดีกว่า
อ่า อุ้ย
นี่ลิงเกอร์ชวนเทด้วย
ข้อที่สองครับผมเรามีแก้วมังกรกับมะละกอนั่นเองนี
อุ้ยยังเบเบ
่
ยังเบเบ
ยังเบเบยังเบเบอ่ะเรามาดูคำถามกันก่อนดีกว่าเขาเรียกว่านะวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมต้น
อะไรก็ได้อะ
ความเร็วของแสงนะครับผมมีความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่กอนะครับผม สี่แสน กิโลเมตรต่อวินาที ข้อที่สอง สามแสน กิโลเมตรต่อวินาที ข้อที่สามนะครับ สองแสน กิโลเมตรต่อวินาที และข้อสุดท้ายคือ ห้าแสน นะครับผมไปฉุบครับ
นี่คือต้องเดาล้วนๆ
หนึ่งสองสาม
เอสอง
อ่ะพี่วิชนะ
โอเค พี่วิชนะครับ สอง สาม สี่ หรือ ห้าแสน กิโลเมตรต่อวินาทีครับ
ผมเลือกห้าแสนกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ห้าแสน ผิดครับ
อ่าโอเคแต่อะไร
สองแสน
สองแสน ผิดครับ
ผมขอสี่แสนอ่ะ
สามแสน กิโลเมตรครับผมอ่ะเป็นฝ่ายเลือกเลยครับเลือกเลยครับ
ได้ เดี๋ยวยกถูก
ค่ะ
ผมเอามะละกอดีกว่า
อ่ะเอามะละกอใส่ใส่ของใครใส่ของใคร
เอามะละกอ ให้ตัวเองใช่ไหมคะอ่
ของตัวเองของตัวเอง
อ่าใส่ของตัวเองอ่าใส่เข้าไปเลยไม่ต้องไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะเดี๋ยวเต็ม
า หนูว่าใส่ไปตรงนั้นก็ได้เนาะ
ผมขอโจทย์ข้อที่สามมาเลยดีกว่านี่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ได้ค่ะ
เป็นนมข้นหวานกับมายองเนสนั่นเองเฮ้ยผมว่ายังอร่อยคำถามนะครับถามว่าประเทศใดนะครับผมในในโลกใบนี้ที่มีเกาะมากที่สุดหนึ่งฟิลิปปินส์สองบรูไนสามญี่ปุ่นและสี่ครับอินโดนีเซียอ่าอินโดนีเซียนั่นเองเป่ายิง
โอ้โห
ชุบ
ชุบอ่าพี่วิทย์ครับเอาอะไรดีครับฟิลิปปินส์บรูไนญี่ปุ่นอินโดนีเซีย
เดานะ เดาว่าฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ผิดครับ
เอ้า
ต่อมาครับ
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียถูกครับผมนี่เอา
อ่าไม่ต้องถามเรื่องนี้ใช่ไหมหนูว่าแล้ว
โอ้โห ย
เอานมข้นหวานให้ใคร
ให้ตัวเอง
เรื่องให้ตัวเอง
โอ้
ให้ตัวเองโอ้ย
เฮ้ยอันนี้ต้องใส่หมดนะ
เออ
เหรอ
อันนี้ใส่หมดนะ
อันนั้นก็หมดนะ
โอ้ยสบายอาดีหมด
โอ้โห แล้วใครใส่มาเนี่ยมาเยอะจังวะ
เฮ้ยเนี่ยอร่อยจะตายนมปั่นพี่นี่
ไม่เคยกินมาแล้วไงเคยมีประวัติมาแล้ว
อ่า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 
อันนั้นก็แบบเปรี้ยวๆหน่อย
มายองเนส
จ๋า
อร่อยอร่อยพี่
โอ้ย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 ไม่น่าเดาก่อนเลย
อ่า
ขอบคุณครับ
โจทย์ข้อต่อไปเลยดีกว่า มันคือ
ลูกเห็ด
ซุปเห็ดและ
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตนั่นเองคำถามนะครับถามว่าจังหวัดอะไรเป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนี่มีขนาดพื้นที่มากที่สุดของประเทศไทยหนึ่ง นครราชสีมาสองเชียงใหม่สามกาญจนบุรีและสี่ตาก นะครับผมไปชุบ ครับ
ข้อหนึ่งนครราชสีมา
นครราชสีมาถูกครับผมนี่
โอ้ ซุปเห็ดกับโยเกิร์ตค่ะ
โยเกิร์ตดีกว่า
เอาโยเกิร์ต
อ่าเมื่อกี้บอกอยากจะเรียก
มันดูมันดูออกแนวไปทางเดียว
มันดูออกแนวอันนี้แล้วไปทางเปรี้ยวแล้ว
ทางทางเดียวกันละ นี่อันนี้
พี่วิทย์เราดูดูสีหน้าอร่อยอ่ะบอกเลย
ไม่เหมือนกับการทุบค้อนเมื่อกี้เลยวะ
อร่อย
ลองดู
ครับผมข้อสุดท้ายโจทย์ได้แก่ซอสมะเขือเทศกับมัสตาร์ด
ซอสมะเขือเทศแล้วก็คัสตาร์ด
อันเนี้ยคือแม่งไม่เข้ากันอะไรทั้งนั้นอ่ะ
นั่นเองนะครับผม
คือแม่งไม่เข้ากับอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวคำถามข้อนี้เป็นแนวไหนอ่ะ
บริษัทอะไรนะครับผมบนโลกใบนี้นะครับผมตอนนี้มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกนะครับผมบริษัทอะไรมีมูลค่าสูงที่สุดในโลกหนึ่ง
โททอลครับ
Amazon สอง Apple สาม Google และสี่ Microsoft ไปชมได้เลยครับ
มันก้ำกึ่ง
อ่ะเป่ายิง
ชุบ
ชุบโอเค
โอ้โห
โอ้ผมเดานะ อเมซอนปะ
ผิด
Google
ผิดครับ ตอนนี้เหลือ Apple กับ Microsoft
Microsoft
Apple ครับผม
อ่า
<laughs> พี่ได้เลือก จริงครับ
Apple เหรอ
Apple
Apple ครับผม
อ๋อมันตลาดมันหลากหลายไง
อ่ะโอเค พี่วิทย์ครับ ซอสมะเขือเทศกับมัสตาร์ด
ผมเอาไปซอสมะเขือเทศครับ
อ่ะเชิญได้เลยครับผม
คือได้
อ่ะลงลงลง
โอ้นี่ออกจะเฮียแล้วนะ
ต้องแบ่งกันดิโอ้โหย
อ่ะ
ไอ้คือ
หมดแก้วหมดแก้ว
พี่แต่ถ้า มายองเนสมัสตาร์ดมันเข้า
ไม่เข้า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 
หมดแก้ว
ไม่เข้า
หมดแก้ว
เฮ้ยได้อยู่อยู่
แก้วปั่นขนาดพกพาของเรานั้นนะครับผมเรียกได้ว่าใส่ได้ปริมาณเยอะจริงๆนะฮะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเราจะได้ดูการปั่นครับผม วิธีการปั่นนะครับ
พี่ พี่ใส่น้ำหน่อยเหรอ
อะไรนะครับ
มันจะหนืดไปไหม
อ๋อก็มีน้ำอยู่แล้วไงครับอยู่ในนั้น วิธีการปั่นนะครับผมก็กดปุ่มสวิตช์ที่ตัวเครื่องสองครั้ง
ใส่น้ำหน่อย
เนิร์ดเนิร์ดจริงๆต้องมีน้ำสักหน่อย
อ๋อถ้าจุดเลื่อนไม่ตรงมันจะดับใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
เพื่อความปลอดภัย
ต้องตรง
ไม่งั้นเวลาที่เราเอาไปล้างเนี่ย ถ้าเกิดเผื่อนิ้วไปโดนแล้วใบพัดมันทำงานตอนเราล้างไง เพราะเวลาเราล้างเราล้างทั้งหมดสองทีก็กึก
safety
อ่าโอเคเขย่าได้เลยฮะปื๊ดปื๊ด
ถ้าใส่น้ำมันจะเพิ่มปริมาณไอ้เหี้ยผม
นี่ไงได้แล้ว
โอ้ยสีสวยจังเลย
เอ้ย
ชิมไหมคะแนนไหม
อะไรนะครับ
สีน่ารักมากตัดกันมากสีอะ
เรามีชิมให้ชิมให้คะแนนได้ไหม
เอาไหมเอาไหมชิมให้คะแนน
ระหว่างสองแก้วเนี่ย
มันก็ไหนอร่อยกว่า
อยากรู้ว่าสูตรไหนมันดีกว่ากันเฮีย
ทำไมของผมมันเลอะจังวะเนี่ย
เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราชนแก้วนะครับ แล้วดื่มพร้อมกัน
เดี๋ยว ให้รีวิวก่อนได้ไหม
อะไรนะ
ให้รีวิวก่อน
ไม่ได้กินเองเลยเจ้าของสูตร
ไม่ต้อง นี่ไงปกติผมทำแล้วแบบว่า
ไปไหนมันจะไปไหน
โอ้ปั่นละเอียด
รีวิวให้หน่อยลองรีวิวนิดนึง
อ่ะ หนูเหรอ
ใช่ลองชิมดูแล้วบอกหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง
ทำไมเกิดอะไรขึ้นกับหนูล่ะ
มา ลองลองลองรีวิวให้หน่อย
อืมกินก็ไม่ได้แล้วอ่ะ
ลองนิดนึงนิดนึงนี่
กินก็คือไม่ได้อ่ะ
อันไหนดีกว่าของคนไหนดีกว่า
ไหนดีกว่า
ของคนไหนดีกว่า
หนูยังไม่อยากพูดตอนนี้เลย
อันไหนดีกว่าครับ
ให้หนูพูดเลยเหรอ
รีวิวหน่อย อ่าฮะ
เอาอันนี้ดีกว่า
อ้าว
แล้วไง
ชนแก้วดีกว่า โอเค ดื่ม
ครึ่งแก้ว
อร่อยอ่ะ มันเป็นสมูทที่เนียนนุ่ม เนียนนุ่มมาก
ผมว่า
มันจะปั่นดีจริงๆปั่นนุ่มละเอียดหมดเลย
ผมว่ารสชาติแม่งไม่ได้ตรงที่อันสุดท้ายเนี่ย
อย่าอย่า
พี่วิทย์ครับของพี่วิทย์เครื่องดื่มรสชาติเป็นยังไงมั่งฮะจำได้ไหมมีอะไรมั่ง
ของผมมันมีอะไรนะมันมันได้ความเค็มมาจากอะไรผมอยากรู้มันติดเค็มๆนิดนึงอ่ะแล้วมันมันเข้ากับไอ้รสหวานของไอ้ตัวผลไม้อ่ะ
ของพี่วิทย์นี่เป็นอะไรนะสาไอสาลี่แก้วมังกร
อ่า
ก่อนซอสมะเขือเทศ
<coughs> ใช่ป่ะ ซ
ซอสมะเขือ
ซุปเห็ด
ซอสมะเขือเทศ
เทศอ่าซุปเห็ด
ซุปเห็ด
ซุปเห็ด
อ๋อเออน่าจะมี
น่าจะเป็นซุปเห็ดน่าจะซุปเห็ด
ซุปเห็ดออกเค็ม
ใช่ไหมครับแล้วอีกอันนึงแล้วก็อีกอันนึงคือมายองเนสถูกป่ะ
ๆเออแต่มามายอง่เนสเนี่ยโอเคผมไม่ค่อยได้กลิ่นละมันเหมือนได้กลิ่นไอ้ซอสมะเขือเทศมาตัดอ่ะแต่ว่ามันมีความเค็ม
อา อ่า อ่าโอเคส่วนของพี่เป็นอะไรนะครับมีอะไรมั่งนะแอปเปิล
เป็น แอปเปิล นม
มะละกอ
มันเอามะละกอนมข้นหวาน
แอปเปิลมะละกอนมข้นหวาน
ก็มา
มัสตาร์ดและอะไรอีกอันหนึ่งนะ
โยเกิร์ต
ของพี่โยเกิร์ตอีกอันหนึ่ง
อร่อย
อ่ะ
มันก็ออกแบบเค็มๆเปรี้ยว
งั้นขอขอความรู้สึกของน้องดาวอีกทีฮะสองแก้วนี้ยังไงมั่งนะครับ
หนูว่าเนี้ยอร่อยกว่านิดนึง
ๆอ่าหมดแก
ดีกว่าไม่เอา
้ ว
<laughs> ไม่กล้าเสี่ยงแล้วก็
อ่ะ
กลิ่นมันโอเคอยู่นะ มันจะเค็มๆเปรี้ยวๆใช่ไหม
อืม
ดีกว่าอันนี้
มันคือดีกว่า มันอร่อยกว่าเออมันมีรสเปรี้ยวๆแหลมๆขึ้นมาอร่อยอ่ะ
เค็มเปรี้ยวๆใช่ไหม
อ่ะลองลองชิมลองชิมของพี่วิทย์ด้วยไหมฮะ
มามามาเดี๋ยวขี้แตก
ลองลองลองนิดเดียวชิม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 
กลิ่นก็ไม่ได้แล้วพี่ เหม็นหายเลย
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการเลี้ยงเครื่องดื่มของทางดอกฟ้ากับช่างเบิ้มของเรากับนักกล้ามทั้งสองท่านนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเมนูอร่อยอร่อยนะครับผมแนะแนะนำนะครับผมทางบ้านไม่จำเป็นต้องทำตามนะครับผม
ไม่มีใครทำตามแน่นอน มันไม่มีใครมาทำตามแน่นอน
แล้วก็ โอเคแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมจะเห็นได้เลยว่าตอนแรกที่ใส่เข้าไปเนี่ยสินค้าของเราเนี่ยเรียกได้ว่าเต็มแก้วแน่นเอียดเลยนะแต่ปั่นมาถึงปุ๊บเนี่ยโอ้โห smooth เรียบเนียนเป็นเครื่องดื่มสมูทตี้ที่ work มาก
อ่า ไอ้ดีอยู่นะตัวนี้ปั่นปั่นดีอยู่ปั่นแรงด้วย
ต้องบอกว่ากำลังมอเตอร์มันให้มันอย่างเหมาะสมในขนาดตัวนี้ครับใส่ของเข้าไปเต็มโถเนี่ยก็ยังมีกำลังที่จะปั่นให้ละเอียดได้
น่าแน่นอนนะครับผมรวมถึงระบบการรักษาความปลอดภัยของมันถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าที่ก็จะปั่นไม่ได้เพื่อที่รักษาความปลอดภัยเวลาที่เรานำไปล้างทำความสะอาดได้ง่ายๆเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจสินค้าของทางดีคากีร่าของเรานะครับผมก็สามารถเข้าไปดูได้ทั้ง YouTube Channel ของเรานะครับผมของทางดอกฟ้ากับช่างเบิ้มก็จะมีช่องทางอยู่หรือจะเป็น Facebook นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือสื่อในการขายต่างๆนะครับรวมถึงเดี๋ยวขออนุญาตให้ทั้งสองทางฝากนะครับผม
ผมก็วิทยาบ้าพลังนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามเรื่องไลฟ์สไตล์คอนเทนต์ต่างๆเรื่องการออกกำลังกายแล้วก็เขาเรียกอะไรบ้าพลังต่างๆครับฝากติดตามไว้ด้วยครับขอบคุณครับ
อ่าครับผมอีกท่านนึงได้เลยครับ
ก็ฝากติดตามช่องนักกล้ามหมื่นแคลเลยนะครับผม
นี่
เน้นกินครับ เน้นกินเน้นกินกับเน้นสาว
ก็คือกินแบบที่เราปั่นให้กินวันนี้
ไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้ครับ
แต่สาวก็คือแบบที่อยู่ด้านหลังไหม
อ่าใช่ประมาณนี้เลยครับ
ไอ้ยานั่นเอง
แต่ทาบทามไว้ก่อนไว้มาออกช่องผม
ดอกฟ้ากับช่างเบิ้มก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับผมเดี๋ยวคราวหน้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทางโททอลด้วยครับ
ครับผมคราวหน้าเรามาดูกันว่าจะมีเมนูอะไรมาให้รับประทานกันอีกนะครับผม
เอาดีๆ
จะมากันอีกไหมก่อน โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีครับเย้
บ
ดีจังวะ
กินแล้วสดชื่น